TS9 นะครับพอเราติดตั้งเข้าไปที่รถนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกภาษานะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีให้เลือกอีกนะครับ ก็คือให้เลือกเป็น OBD หรือว่า GPS นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆที่รองรับ OBD อยู่แล้วให้เลือก OBD นะครับ แต่ GPS นี่เอาไว้พวกรถ 24 โวลต์หรือว่าเป็นพวกรถเก่าๆนะครับ เสียบกับช่องจุดบุหรี่นะครับ เราเลือก OBD ปั๊บเข้ามานะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าแบบหน้าตาแต่ละแบบมีหน้าตาแบบไหนยังไงบ้างนะครับ นี่อันนี้หน้าที่ 1หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 นะครับ 4 5 6 สำหรับตัว TS9 เนี่ย หน้านี้จะมีให้เลือก 12 ฟังก์ชันเลย ซ้ายกับขวาตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ ให้กดปุ่มด้านบน นี่ เปลี่ยนหน้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งค่านะครับ เวลาเราเสียบเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราตั้งค่านะครับ ก็คือเรื่องของภาษามันตั้งค่าตอนแรกอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือการเปิดปิดเสียงนะครับ นี่ปิดแล้วนะครับ จะไม่มีเสียงนะครับ แจ้งเตือนความเร็วนะครับ มันจะตั้งไว้ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตั้งสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำนะครับ มันอยู่ที่ 120 ถ้า 120 เมื่อไหร่นี่ก็คือมัน heat แล้วนะฮะ นะครับ อันนี้รอบเครื่องนะครับ ตั้งไว้ที่ 6,000 รอบ แจ้งเตือนกำลังแบตมันตั้งไว้ที่ 10.5 ถ้ามันต่ำกว่าตัวนี้นะครับ มันจะร้องนะครับ แบตเตอรี่อาจจะเริ่มเสื่อมหรือว่าน้ำกลั่นเริ่มหมดอะไรประมาณนี้นะครับ ปรับความเร็วนี่คือสมมุติว่าเข็มไมล์กับตัวเลขของเครื่องไม่ตรงกันนะครับ ให้มาปรับตรงนี้นะครับ ลองปรับดูนะครับ ให้มันใกล้เคียงกัน วัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ เครื่องมันตั้งมาที่ 1.6 นะฮะ ใครเป็นเครื่อง 1,600 ไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง 2,000 ก็คือ 2.0 นะครับ 2,500 ก็ 2.5 อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ตั้งไว้ที่ 100% รูปแบบนี้นะครับ ก็คือตัวหนังสือนะครับ เราเลือกสีได้ ปรับความสว่างหน้าจอนะครับ อันนี้ตั้งโหมด auto ไว้นะครับ แต่ว่าเราเลือกเองได้นะครับ มี8ระดับนะครับ เราเลือก auto ไว้แล้วกันนะครับ อันนี้คือหน่วยนะครับ เป็นองศาเซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์นะครับ ความเร็วจะเป็นกิโลเมตร หรือว่าเป็นไมล์ก็ได้นะครับ เราเลือกได้ ตั้งเวลาปิดนะฮะ จาก 5 วิ 10 วิ 20 วิ แล้วให้มันปิดเครื่องนะครับ เลือกได้นะครับ โหมดพักหน้าจอตัวนี้คือ สมมุติว่ามันไม่ดับใช่ไหมครับ ให้ตั้งมาที่ไล่มาที่ตั้งแต่ 13.2 นะครับ จนถึง 13.6 นะครับ บางคันนะครับ มันไม่ยอมดับให้มาตั้งที่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จริงๆไม่ต้องตั้งเวลานะครับ เพราะว่าเวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะตั้งเวลาเป็น real time ให้เลยนะครับเป็น satellite นะครับ อันนี้ตั้งค่าคือโรงงาน สมมุติว่าเครื่องมัน hang มีปัญหาหรืออะไรเงี้ย เราก็กดตั้งค่าคือโรงงาน ทุกอย่างจะกลับมาเป็นที่โรงงานเขาเซตไว้ตั้งแต่แรกนะครับ